ทุกคนเห็นอะไรปะตอนแรกนึกว่ารูปปั้น มันเป็นควายเผือกตัวจริงนะทุกคน น้องเพิร์ธแม่ว่าหัวเขาอะเหมือนไดโนเสาร์เลยนะ เฮ้ย อร่อย ถึงแล้ว มาลัยฟาร์มค่ะ ดินแดนแห่งการเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย พร้อมถ่ายรูปสัตว์หรือยังครับ พร้อมหรือยังครับช่างภาพ วันนี้น้องเพิร์ธเอากล้องมาเองด้วยนะทุกคนไหนชูกล้องให้ดูหน่อยครับ นี่น่ารักมากไปเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารสัตว์กันนะครับไป เดี๋ยวเรามาซื้ออาหารก่อนนะคะ ที่นี่เข้าฟรีนะ ก็จะมีค่าอาหารค่ะนี่ 1-2 คน 1 ตะกร้า 3-4 คน 2 ตะกร้านะคะ ตะกร้าละ100 บาทค่ะ ตอนนี้ปลาได้มาแล้วนะคะ2ตะกร้า ข้างในมีอะไรบ้างครับป๊าป๊ามีหญ้า แล้วก็มีแครอทแล้วก็มีข้าวโพดเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในมีสัตว์อะไรบ้าง ทุกคนเห็นอะไรปะตอนแรกนึกว่ารูปปั้น มันเป็นควายเผือกตัวจริงนะทุกคนอยู่ตรงสะพานนะเนี่ยเราเดินเข้ามาคือเราก็เห็นเลยอะมีหลายตัวด้วยนะ เย็นสบายดูสิเล่นน้ำตกนวดหลังใหญ่เลยอะ ฝั่งนี้ก็มีครับเขายาวมากป๊าป๊าบอกวู้สวยจริง ตัวจริงนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าเขาสิ เขาเย็นสบายแต่ตรงนี้ต้องระวังนะคะ เด็กๆเพราะว่ามันมีช่องเนาะผู้ปกครองต้องดูแลนะ ตอนแรกนึกว่าฮิปโปเนาะเป็นควายเผือก อ่ะถ่ายรูปหน่อยแช่โอ้โห เข้ามาถึงเราก็เจอเลยอ่ะทุกคนนี่อะไรเนี่ยม้าแคะเหรอน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะลูกเป็ดเพิร์ทถ่ายรูปลูกเป็ดแล้ว นี่น้องเพิร์ทรับบทนักท่องเที่ยวนะครับถ่ายรูปเป็ดนะครับเราเอากล้องมาเนาะเราต้องเก็บภาพนะเพิร์ทนี่นกอะไรอะสวยมากนกแคสโซเวรี่
น่ารักไหมเขาจะไล่เขานะ
ดูสิ น้องเพิร์ทแม่ว่าหัวเขาอะเหมือนไดโนเสาร์เลยนะเหมือนนกแบบนกโบราณอ๋อจริงดิดูดิแม่พูดปุ๊บใช่จริงด้วยนกไดโนเสาร์ไม่เห็นนะเมื่อกี้แม่ไม่เห็นป้ายนะอ่านแต่ข้างบนไม่ได้อ่านข้างล่าง เพิร์ทดูสิ เหมือนหัวไดโนเสาร์จริงๆนะคะ อันนี้เขากินอะไรอะคะอ่านมีที่ป้ายไหมป๊าป๊า เดี๋ยวเราให้ดูหน้าเขาใกล้ๆ นี่ เขาบอกว่า เหมือนพาราซอโลโลฟัสนะคะตรงนี้นี่เห็นปะเพราะว่าเขามีหงอนด้านบนเอาไว้ช่วยในการส่งเสียงร้องขาก็เหมือนไดโนเสาร์ทุกคนดูสิ
พามันจิกแรงนะ
เฮ้ยมันออกมาแล้ว เฮ้ยโหดจริง
โอ้ยเคี้ยวมั่งเลย
เคี้ยวไหมน่ะฮะ
เข้าไปยาวๆเลยอ่ะ
ติดคอไหมน่ะทำไมไม่เคี้ยวเลย ไม่นะเขาบอกงี้ อย่าดีกว่าเนาะ <laughs> เพิร์ดบอกน่ากลัวมากเลยป๊าป๊า ไหนเรามาดูตัวม้าแคะกันดีกว่า
นี่เอาเพิร์ด
ม้าแคะกันเร็วแม่อยากให้มั่งอ่ะเพิร์ทให้เป็นเพื่อนแม่หน่อยสิ แม่เอาตัวขาวได้ไหม งาม ป๊าป๊าให้เร็ว
นี่ให้ยาวๆนี่อ่ะ
เพิร์ทให้อันยาวๆป๊าป๊าเอายาให้น้องเพิร์ทหน่อยครับน้องเพิร์ทลองสิ mission ของเราวันนี้ เอาเลย
เข้าไปอีกหน่อยได้เข้าอีกหน่อย
เข้าไปหน่อยครับเขาไม่ออกมาครับนี่วันนี้กล้าเก่งจังเลยอ่ะ
อีกอัน
สุดยอดมาใกล้ๆอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งน้อยใจแล้วเพิร์ทอีกตัวหนึ่งบอกขอบ้างครับน้องเพิร์ท นี่เก่งมากเลยครับ
สวยดิ
ไหนถ่ายท่าสวยๆเมื่อกี้ท่าเท่ๆเมื่อกี้ โอ้โหดูท่าดูท่าท่าถ่ายรูปทุกคนอันนี้อะไรอ่ะป๊าป๊าห่านดำเหรอ
สวอน
Black Swan หงส์ดำต่างหากเฮ้ย หนูอะไรนะ หนูยักษ์คาปิบาร่า ใช
อยากกินป่ะอ่ะแย่นี่แย่ลูกแย่ลูก
่ เขากินข้าวโพดด้วยป่ะ
มันไม่เห็น
มันไม่เห็นลูกอ่ะแย่ลงไป นี่งาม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 อร่อยจังเลยของน้องเพิร์ทอร่อยจังเลยครับใช่
ถ่ายรูปเปล่า
ถ่ายรูปเขาไหมเออถ่ายดูนะครับอ่ะถ่ายรูปแล้วรับบทนักท่องเที่ยว นี่นะคะ อาหารปลาถังละ20 บาทนะแล้วก็ให้หงส์แล้วก็ให้ปลาได้ มีลามาด้วยเหรอตัวไหนคือลามาครับ
ตัวที่ฟันเหยิน
นู่นมากนู่นแอบอยู่ตรงนู้นใช่ลามาไหมเพิร์ทดูดิมันแบบมันงงอ่ะเอ๊ะใครเนี่ยมาทำอะไรกันนะตัวนี้ลามาแน่เลยน่าจะกินนะป๊าป๊าดูหน้าเขาดิหน้าเขาดูสนใจนะ
สนใจไหม
ใช่เหมือนตัวนั้นอะ อุ้ยเอ้าป๊าป๊า กินอยู่
นี่ล่ะ
โอ้โหดูดิเพิร์ท เท่จังเลย อีกัวน่า กิ้งก่าเหลืองราคา 5,000 เขาขายด้วยเหรอ นี่ค่ะกิ้งก่า อีกัวน่า
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
สีเหลือง ตัวละ 5,000 บาทนะคะถ้าใครอยากซื้อไปเลี้ยงนะ
จะแพงกว่า
แล้วก็ในตู้เดียวกันมีเต่าซูคาต้าด้วยนะตัวละ 2,000 บาทครับ นี่อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยนี่น้องเพิร์ทกำลังจะให้อาหารปลานะครับอาหารปลาครับนี่โอ้โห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 ถือแน่นๆนะ น้าปิ่นช่วยหน่อยครับน้าปิ่นช่วยหน่อยครับ โอ้โหน้องเพิร์ทโดนปลาลุมแล้วทุกคน โอ้ยโหดมาก โอ้ยกระเด็น <laughs> โหโหโหแย่งกันกินใหญ่เลยอร่อยจริงๆ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องเพิร์ทสู้นะทุกคนดู ถือแบบแน่นมาก ทำไมมาถึงได้กินดุขนาดนี้ โอ้ย ตัวน้องเพิร์ทสั่นเลย น้าปิ่นต้องช่วยถือเลยป๊าป๊าดูดิปลาคาร์ฟดุมาก จวบจวบเลย
สีสวยจัง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้อาหารกระต่ายกันข้างในนะคะ ดูอยู่ในโพรงน่ารักมาก
เข้าไปกระต่ายไม่เป็นไร
เฮ้ย กระต่ายน่ารักมาก นี่ดูดิเขายกขาด้วย
มาเพิร์ด
เปิดแพ้ดูสิ
อ๋อเขาค่อยๆแท้ไหนนะปิ่นดูสิ นี่เขาแท้ทุกคน เป็นแบบว้าวๆแหว่งๆเลยอะไหนไหนไหนให้เขาสิ
มา
นี่เขาก็กินอยู่
ตัวนี้ก็มา ยืนสองขาแต่ยังไม่กิน
ทำ ASMR ได้เลย
กินไหมครับ เออนั่นไงกิน นี่ไงน้องเพิร์ดป้อนเขากินแล้วนี่เห็นไหมป๊าป๊าดูสิ อือหือมาแล้วตามน้องเพิร์ดมากันใหญ่เลยอ่ะป้อนอีกป้อนอีกโหออกมาเต็มเลย โอ้ น้องเพิร์ด เต็มโพรงเลยมาหาน้าปิ่นเต็มเลยครับ น่ารักมาก นี่มาหาน้องเพิร์ดสองตัวแล้วเฮ้ย
อ๋อ
มีคนแอบขโมยหญ้าเขาเบื่อแครอทแน่เลย
มองตามย่าแต่ว่าไม่
ใช่เขาไม่ให้กินเขาบอกว่าให้แครอทที่แช่วิตามินอย่างเดียวนะคะ อร่อยใช่ไหมล่ะ ตัวนี้คือตัวแสบนะชอบแอบมากินหญ้า จระเข้แคระ
เออ
นู่น
ไม่กินแครอทหรือเปล่า
ไม่กินป๊าป๊า
ไม่กินนะ
ดูดิตัวเล็กๆนอนกันเต็มเลย เขามีให้อาหารจระเข้ด้วยนะ3 ชิ้น 50เรียกเจ้าหน้าที่ได้อุ้ยเพิร์ดจระเข้มาแล้วเพิร์ดเห็นไหม อู้
เอ้ยจระเข้ไม่กิน
เฮ้ยจระเข้ไม่กินแครอท
โอ้เพิร์ด
เขาบอกว่าแพ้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  ไป มาแล้วโอ้โหดูวิ่งมาเลยอ่ะรอเลยรู้เลยอ่ะรู้เลยว่าให้ว่าจะมาให้อาหารดูดูดูมากันเต็มเลยทุกคนโอ้โหกูกันเข้ามาแล้ว
กินเองเหรอ
นี่โอ้โหดูลิ้นดูลิ้นแผลแผลแผลอ่ะเพิร์ดเนี่ยลูกอ่ะ แครอทก็ได้ลูกของกระต่ายก็ได้ครับโอ้โหดูดิ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเพิร์ดให้ต่อเลย
แค่ตัวใหญ่แค่ตัวใหญ่
นี่นี่นี่เพิร์ดมาแล้วมาแล้วนี่นี่แถวนี้แหละเอาแถวนี้แหละโอเค
ตัวอื่นตัวอื่น
เก่งจังเลย
ไอตัวขี้มูกกังในเรา โอเค
<laughs> มีขี้มูกเหรอ เป็นหวัดหรือเปล่า
ฮะ โอ้โห
วิ่ง
นี่แกะหรือแพะเนี่ย
นู่นแพะไม่ใช่เหรอ
นี่มันแพะ
แพ้
นู่นแกะคือตัวที่
อันนี้แพ้ นู่น
นู่น
อยู่
แกะบอลนอนอยู่ตรงนู้นครับผม
แม่ให้ลูกหยิบดิ
แครอทเลยหยิบไปเลย
อันนี้มันแพะ
ใช่อันนี้แพ้ โหโหแพ้มารอเต็มเลยเจ้าแกะบอลนอนนิ่งอยู่ข้างใน นี่แกะดำ อ่ะเพิร์ด โอ้โหตัวนู้นมาแย่ง นี่โอ้โห เยอะมากเลยนะสัตว์ที่นี่โอเคนะคะเข้ามานี่นี่ก็เป็นแพะอีกปะนี่ก็เป็นแพะอีกนะ เขามีร้านกาแฟกับสเต็กด้วยนะคะอยู่ข้างๆแถวๆโพรงแพะเนี่ยแหละอุ้ย
ตัวเล็กเหรอ
baby baby ป้อนอาหารให้ baby
มันอ้าปาก
ใช่ กัดได้ น้องเพิร์ดให้ข้าวโพดไปแล้วนะอ้าวหล่น
มันกินไม่เป็น
เงวมันกินยากครับ เพิร์ดกลัว ดูดิตัวนี้คือแย่งหมดทุกสถาบันแย่งทุกคนเลยนะครับ
มาเดี๋ยวป้าหยิบมาให้
มาเราเปลี่ยนเป็นลองให้ย่าดูบ้างเขากินไหมเพิร์ด แง้มๆใหญ่เลยดูดิทุกคน ผมก็อยากกินฮะ อุ้ยทำไมเธอน่ากลัวจังเลยเธอจู่โจมมากเลยนะ อร่อย ไหนเพิร์ดลองทำเสียงเหมือนเมื่อกี้สิ <laughs> สถานีต่อไปลิงน้อยเขาจะกินอะไรแม่ว่าเขาน่าจะกินแครอทนะ
กล้าให้ไหมตัวนี้ แครอทไหม
ถ้าเรายื่นเข้าไปให้นี่ไงมีคนยื่นเข้าไปให้อยู่นะ
ลองไหม เดี๋ยวป้าลองก็ได้
เอาลอง ป๊าป๊าลอง
กินไหม นี่
สนใจปะเจ้าลิง
น้อย ทำเมินนะมันจะไม่สนใจเรานะ
เขาไม่กินข้าวโพดมันใส่เข้าไปไม่ได้อะ งั้นแสดงว่าเราก็ให้อาหารเธอไม่ได้ละสิ โอ้ยเพิร์ดน่ากลัวมาก ตัวใหญ่มาก
เพื่อนแม่
ปกติแม่ก็คือจะไม่ชอบ
เพื่อนแม่
ประมาณกิ้งก่าอีกัวน่าจิ้งจกตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
แต่สวยนะ อะไรนะป๊าป๊า
แมวเบงกอล
แมวเบงกอล
โอ้ขี้ก้อนโต
<laughs> เห็นอื้อก่อนเลยโอ้เยอะมากอ่ะมีกี่ตัวที่เราเห็น1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะเท่าที่เราเห็นนะทุกคน
ไหนหก
ลายเขาสวยอ้าวข้างบนนั่นไงเห็น
ข้างบน
เห็นตัวเดียว
ไหม หนึ่งนี่ไงนอนอยู่นั่นอ่ะไม่ใช่เหรอตรงนั้นอ้าวน้ำผ้าแมวสรุปคือ5ตัว นี่หน้ากรงของแมวก็คือมีเจ้าเต่าซูคาต้า เราน่าจะเข้าได้นะถ้าฝนไม่ตกเพราะมีชิงช้ากับของเล่นให้เล่นด้วยตรงนู้นนะดูสิแล้วก็เข้าไปให้อาหารเขาได้ เยอะนะอุ้ยตัวใหญ่มาก ดูเขากินอยู่นะเห็นไหมเขาจะกัดกัดเอานะทุก อุ้ยเธอเต่าอื้อ มาให้อาหารเต่าเจอเต่าฉี่เต่าอื้อเฉยเลยทุกคนเธอจ้องดูเต่าอื้อทุกคนไม่เคยเห็นเต่าอื้อมาก่อน
โอ้มันกินนะ
ตัวนี้คืออื้อไปกินไปเท่ แล้วก็มีนกกระจอกเทศด้วยนะคะอยู่ฝั่งนู้นเลยหลายตัวมากเป็นสิบสิบตัวเลย ภารกิจของเราสำเร็จ2ตะกร้าเรียบร้อยจิงโจ้แคระทุกคนสีขาวกับสีดำน่ารักมาก เฮ้ยไปเร็วไปเร็วกระโดดยิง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 เลย น่ารักมากเลยเพิร์ทแม่เห็นถุงที่ท้องเขาด้วยนะ นั่นไงถุงที่ท้องเขานี่ ยืนกอดอกทำมาดเข้มตัวนิ่งด้วยไม่ขยับเลยมีตัวเนี้ยที่กระโดดไป สนุกไหมคะ เมื่อกี้ให้อาหารสัตว์เยอะมากเลยเนาะแต่เผอิญว่าเป็นไงฝน
ตก
เพิร์ทเจอฝนตกทุกคลิป โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวน้องเพิร์ทจะเดินทางต่อนะครับ วันนี้น้องเพิร์ทจะต้องเดินทางไปที่ประจวบนะอ้าวปิดคลิปให้หน่อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องเพิร์ทต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเพิร์ทด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำการคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เพิร์ทชื่อช่องอะไรครับ
ช่องเพิร์ทพี่ดูเลยครับ